อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป ส่องก่อนคนที่แบก
อุ้ยอุ้ยนี่ก็สวย อันนี้ได้เลยนะเนี่ย
คนที่แบกเรา
ไม่มีใครแบกนั่นแหละเนี่ย
อุ้ยสวยว่ะเออใช่ว่ะ คุณอีริมเอ้าคุณพงษ์นี่ว่ะ สวย อุ้ยสวยมากเลย
อ่า
ไปลงกับตี้นอกเหรอ
รวยเละละ
ก็ลงกับคุณนั่นแหละเอามาเลียว
เอาเหรออ๋อ
เออสวยมากคือจริงๆเราไปสามารถซื้อแบบอะไรที่มัน แบบไม่สวยได้นะแบบออฟอากาศอะแล้วเราก็ เอามาเรียวอะผมว่ามันก็ได้อะ ยอมดี
ใช่ครับ
อืม
ประหยัดอยู่ ไปเช็คในร้านค้าก็ประมาณ190
ยิ่งถ้า
G อ่ะ
อย่างส้มมันแพงไหมผมอยากรู้อะไอ้ส้มอะ
300กว่าเลย
300 300G หรอ
ใช่ของส้มอ่ะมัน
ก็มันสี่แถวอ่ะ
ไอ้ที่มัน ต้มโง่ๆเลยพี่แซม300 กว่า
ต้องโง่ๆสี่แถว
ส้มโง่ๆนี่คือยังไม่ได้รีใช่ไหม หรือว่า
ใช่แบบออฟแบบ
ใช่แบบโง่ๆเลยฮะ
ออฟเน่า
ออฟเน่าพี่
ออฟเน่า
โอ้โห ไม่ไหวอะ งั้นใส่ม่วงใส่ฟ้าไป
ไม่ถอยถอยถอย
เฮ้ยมีอวตารนี่วะ โอเคมีอวตารนี่วะ เออชีวิต เออเขาเรียกทดสอบฟิสิกส์ฮิวไงให้คุณนนท์
มามามา
เออ มีอวตารนี่วะ ทะลุเฮีย ยังตีได้อยู่นะ
หมูถ้าพี่ลองย้ายไปฟิสิกส์เอว่าน่าจะฮิวแรงแรงเลยอะ
ของแดงด้วยอ่ะ มันจะแรงมาก
ใช่ของ
เดี๋ยวต้องสะสมของเวทใหม่
แล้วน้อง แพด แพดแพด แพดไอเนี้ยเอาโมแต่โม โอ้ย แพด60อ่ะมันปรับอย่างเถื่อนเลยพี่ติกอ่ะ
อุ้ยถ้างั้นเวทในตีเราน่าจะแรงขึ้นเยอะเลย ทั้งเมดน้ำทั้ง มาเจ็ต
อดทนนะจ้า
ไปด้วย พี่เอาต้าครับ ผมก็ดีอยู่นะเกมทำให้มันรีไม่ได้ยากมากอะ
แต่จะทำผมต้องเตรียมวัตถุดิบเยอะ ของเวทอะ
อวตารจะโดดทำไมวะเนี่ย
เว้ยอีดอกโดนหอยแล้วบ้าง
โอ้ สวย
สตอม
โอ้ยไม่ได้เห็น ตายเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยสองจิตสองใจ ดึงอยู่ดึงอยู่พี่เอาต้าพี่เอาต้า
ไม่สตอม เอาบอลไม่โดน
อ่ะหิวให้หิวให้ เออมันหันมาตรงเนี้ยนะพี่อยู่ตรงนี้นะ โอเค นาน ตอนแรกพี่งงเลยนะที่คุณนิก แบ่งเงินมาได้500ไอ้เหี้ยโอ้แกเอาไปออฟไปรี เอาออฟที่สวยไปรีโอเค
ใช่เอเปรีแล้วก็เอมันขายยากเอก็เลยขายให้เลย หลอกขายให้มัน
เออ เอาเดี๋ยวตายหนุ่ม หายตัวอีก ดึงอยู่ดึงอยู่ อ้าวมันโดนเลเซอร์ตลอด ก็รู้อยู่ว่า แต่ละเฟสมันจะมา ดึงอะดึงอะ อวตารโอ้เสียเซ็งเลยมาอวตารตอนนี้ รถเกาะรถเกาะ กินมานาหน่อย
อืมมีน่องไก่ตรงข้างล่าง
พี่ดึงอะพี่ดึงอะ
เรากินน่องไก่เลย
ยังไอหมอนี่จะ ไม่เลิกโดนเลเซอร์ ดึงรวมแม่งเลยไหม อวตารแล้ว
เรียบร้อย
อวตารละ โอ้ย โอ้โหโอ้โหแล้วผมมาโดนเลเซอร์ตาย ดึงครับ ตายไป แต่ความต่างมันคือแบบของส้มมันบางแบบบางไปเลยนะ นี่ธรรมดาแบบ เอ้าอ๋อพี่แกเดินอยู่ นี่เราคุ้มกันมันเพื่อให้มันไปขึ้นไอ้นี่หรือเปล่ามันคือตัวบอสปะเนี่ยไอเนี่ยเริ่มสงสัยละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนั้นมันจะมาเราวิแซม
นึกว่ามันหักหลังเรา อื้อหือบึมบัมอะ แล้วไอ้ skill ม่วงๆที่พื้นของฟิสิกส์นั่นมันคืออะไร ulti ปะ
โอ้ยโอ้ย อันไหนอ่ะพี่แจ๊ค
ที่มันเหมือนเดือดเดือดเป็นน้ำเดือดเดือดอะ
อ๋อใช่ใช่อันตีฟิสิกส์
อ๋อ ถ้าเป็นอัน ถ้าเป็น ulti อีกฝั่งหนึ่งมันไม่แรงกว่าหรือว่าของมันแรง
แรงแรงแรงมากพี่แซมแต่ว่าเล็กมันน่าจะแบบว่า น่าจะมาแบบ feel แบบซับเต็มเลยอ่ะมันไม่ได้อัพฝั่งนั้นอ่ะ
อ๋อไม่อยากเสีย point
คือถ้า มันเสียตั้งหลาย point อะคุณ
อ้าวเรา up จากฝั่ง ulti เราไปหามันอะไม่ได้อะ
ไม่ได้
อ่ะ เรา up ฝั่งเราขึ้น ulti แล้วเราไป up ของมันอะอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะ ถ้าทำไม
เอามี
อาชีพอื่นมันได้วะ เฮ้ย ไฟปะ โซ่โซ่โซ่ ถ้าได้นะแม่งแรงเลย ตันไป โอ้ย โอกละ
วิตามินดีนะ โซโซ
โซ่อะ เฮ้ย รอบนี้ไม่ออก กดไม่ทันเฉย ไม่มีอวตารอยู่ อืม มันอ๋ออันเตียโคนี่อย่างนี้ทำให้มันไอเนี่ย
เอากำ กูตายแน่ โอเค
อันตีค้างเหรอ
ได้แต่เออันนี้ได้อยู่
เจาะแล้วคุณ โซ่อะ
เอาล้างให้ อุ้ยมันปรับใหม่เหรอทำไมปกติมันล้างไม่ได้นะ มันต้องล้างได้แบบแพทหลังๆเลยอะ
ล้างได้ละแม่งโคตรขี้โกง
เมื่อกี้อะไรพี่นนท์เนี่ย
ให้คุณใช้มานาเยอะเลยใช่ไหมคุณ ไอ้หมุนคุณอะ
ผมบินครับ
เฮ้ย ไม่เคยสังเกตเลยเนี่ย ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะผมตีไอ้ เดี๋ยวเสาสุดท้ายผมตีให้ โอเค
จบแล้ว
ขายออกแล้วอ่ะผมขาย180G ออกเฉยเลย
แมทจาก
อ๋อ
ออกอย่างไว
อิ่มไป
แบบมัน
ใช่
ซิปมาเลยนะ ผมตั้งที่ร้านค้านั่น190แล้วมันขอ180ผม
มันสวย
เร็วเลย
เอา รีบ โอเคได้ละ เอ๊ะทำไมเมาส์ จะไปแล้ววะเนี่ยกดไม่ดูกดไม่ยอมตีเนี่ย ดึงให้ละ
หวานเจี๊ยบ ไม่โดนหักภาษีด้วย
ใช่ถ้ามันในเนี่ย เดียวอะ
โอ้รู้วิธีหาเงินแล้วแบบนี้ เอาละ
ของดี
ใช่รวยรวยมากเลยแบบราคาดีด้วยนะคุณพงษ์
ผมถึงบอกไงว่า
ใช่ครับ เพราะว่าของส้มมันยังแพงอยู่ไงคุณ
เราขายไปก่อน
ของส้มกากากโคตรแพงเลย
มันตกน้อยมากเลยอ่ะมันตกอันนึงต่อรอบ
แต่มันตกชิ้นหนึ่งต่อรอบ
ใช่
แต่ ถ้าเราซื้อไปแล้วเราไปเลีย ถ้ามันได้ของดีมาเราก็รวยอยู่นะเพราะแบบชิ้นหนึ่งก็
รวยรวย
หลายพันเลย
อ้าวมีกำลังใจลงต่อละไปหาลงตีนอกก็ได้วะ
นี่ไงอย่าลงกับพวกผมเนี่ยตัวเยอะๆเนี่ยคุณภูก็ตัวเยอะๆเรา
แต่ของส้ม
เออ
ลงก็ได้ง่ายครับ
ผมเหลือรอบบัตรอีก2รอบมั้งมีใครจะลงไหม
ตัวหลักเหรอเอ้าไม่ได้ลงกันครบเหรอ
ผมลงครบแล้วไงลงครบ2ตัวแล้วตัว50ผมมี2ตัวตอนนี้
อ๋อ
แล้วผมกดบัตรมา2รอบจะไปหาตังค์
ฮิวฮิว
คุ้มอยู่นะ
คุ้มครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่
3 วิ 2 วิมาฮิว เอามันยังไม่หมื่นหรอต้องหมื่น
โหมานามัน น้อยกันทุกคนเลยนี่หว่า เอ้า
ฮิวผมก็มีบัตร
เดี๋ยวก็ตายอ่ะ
2ใบ คุณทูว่าไง ผมมีบัตรฮิวอีกอยู่นะ อีช็อปฮิวอ่ะอีก2ใบ
คุณภู
ฮิวฮิว เอาบอล
คุณภูยังเวลอยู่เลย
เอา
คุณ
วิวไว้ก่อน
เขา คุณภูยังไม่ตื่นเต้น
เอามา เอาทางรวยก่อนคุณครู
เฮ้ยขวดถูกด้วยนะผมเห็นนะราคา10 กว่านี่เองอ่ะขวดอ่ะ
16G ฮะ
ใช่มันมีกิจอะไรไม่รู้ว่าผมได้มา คุณดีข้างหน้าคุณ ผิดละ คุณไม่เชื่อระดับ beta tester ได้ไงเนี่ย โดนบอกกูไม่มาอะไรเงี้ย <laughs> เข็ด โอ้ย
เหลือ 13G แล้วนะตอนนี้
โอ้โห กูบล็อก ไม่
อะไรเอาน้ำขวดน้ำปลาแบบ
อะไรคือ 13
ใช่ขวดน้ำปลาถูกมาก
ใช่มันถูกมีกิจกรรมน้องที่เขาให้มา
เอาก็ตายแล้ว
คุณภู
โอ้ย
ซื้อไปโด้ทำ2ดาวดิ
อย่าตาย
ขวดน้ำปลาผมพอแล้ว ตอนนี้ผมหาหิน
อ๋อ เอาลืม buff ฮิวแรง
จะทำ3 ดาวให้มันครบก่อน
ที่ไม่พอคือหิน ตอนเนี้ย
สตองไหมเนี่ย เอาอีกจะโดนอีก
โอ้หินราคาขึ้น
คือเหมือนคนเขาทำสีม่วงเยอะมากเลยตอนเนี้ย คือคนทำเยอะ
ใช่ หินขึ้นมา จะ 5G แล้วครับหิน
เพราะของซีมันดี
จาก 3G
หินขาวมันไม่ค่อย drop เราด้วยพี่แซมหินขาวไอ้นั่นอะ
อืมพี่ไปลงไก่นุ่นอ่ะเจอบอสไอ้นี่มาก็มันก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ
ราคาเลยพุ่งเวอร์
ไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปฮิว
คือเขาตั้งใจให้มันแพงนั่นแหละพี่ว่า โอเคหลบ จะผลักไหม ผลักจริงด้วย ยิวก่อนแล้วกัน เพราะ มันนิ่งเลยอ่ะโอ้มันไม่นิ่งละ น่าไปทักเลย นนท์มาอยู่กับผมนี้ปลอดภัยหายห่วง นาจะหมด โอ้ย อย่าแรงอย่าแรง ตาย เอ้าโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  โดนพิษตายเนี่ยโอ้รอดว่ะ กินเลือดแคทก็ได้วะ อะตอม โอเค
น้องไก่นี้
หลบได้สัก สองฮิตแม่งก็ ฮิตสองฮิตก็รอด
อืม เหมือนว่าถ้าลอยมันฮิวไม่โดนอ่ะ เธออย่าลอยสิ
<laughs> หยุดหยุดก่อนหยุดเติมน้ำมันโอ้โหแรงชิบหายเลย
ใช่ถ้าบินมันไม่โดนฮิวพี่แซม
จบไป ครูซีนะครับผมของส้ม 40 โอ้ยไม่ได้เอสเลย
โอ้โห ของแต่ละคนไม่ได้เอ็ด
อ้าวเป็นไง คุณดู
อุ้ย ได้รองเท้าเฟร
ไอสัตว์สายเวท <laughs> เฮ้ย เป็นไง รวย เฮ้ย ผมไม่น่าสุ่มเลย ผมได้ครบแล้ว ผงอะ
เออ
โอเค ประมาณนี้แหละครูเซ ของ 40ของ
อันนี้ไม่ได้
40 ประมาณนี้ มาเกาะเพื่อนผ่าน
มาขัด
มาโพวกให้